ฉุนคำพูดสวดัง ชาวบ้านตบเท้าให้กำลังใจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เจ้าอาวาสจ่อกลับวัดบางคลาน ชาวบ้าน2 อำเภอ ตบเท้าเข้าให้กำลังใจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ถูกสว.กิตติศักดิ์ใช้คำพูดแรง เอาตัวให้รอดก่อนเกษียณ ร้องพาเจ้าอาวาสองค์จริงกลับวัดบางคลาน วันที่ 23 มิถุนายน 2566 ที่ศาลากลางจังหวัดพิจิตร ชาวบ้าน2 อำเภอ จากตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเล และตำบลขมัง อำเภอเมืองพิจิตร กว่า 200 คน เดินทางเข้าให้กำลังใจ นายพยนต์ อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร หลังเข้าไปแก้ปัญหาความขัดแย้งภายในวัดบางคลาน แล้วถูกสว.นายกิตติศักดิ์ รัตนวราหะถามว่า ผู้ว่าพิจิตรเป็นใคร ใช่หน้าที่หรือเปล่าเรื่องวัดบางคลาน เอาตัวให้รอดก่อนเกษียณ โดยชาวบ้านถือป้ายเขียนข้อความให้กำลังใจ พร้อมกับตะโกนให้ผู้ว่าสู้ๆ อย่าให้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย และร้องขอให้ผู้ว่าพิจิตรและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิจิตรเร่งนำพระครูพิสุทธิวรากร เจ้าวาดวัดบางคลาน เข้ามาบริหารวัดเพื่อประกอบศาสนกิจช่วงใกล้วันเข้าพรรษา นอกจากนั้นยังมอบพระหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเงิน เพื่อเป็นกำลังใจ ขณะที่นายพยนต์ขอบคุณชาวบ้านที่เดินทางมาให้กำลังใจ พร้อมระบุว่าหลายหน่วยงานเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะนำพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าวาดวัดบางคลานเข้าไปจัดการในวัด เนื่องจากท่านถูกแต่งตั้งตามกฎหมาย ประกอบในช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เข้าพรรษา ซึ่งท่านเองต้องเข้าไปตรวจสอบความเสียหายที่ชาวบ้านฝ่ายอดีตเจ้าวาดวัดบางคลานเข้ามาปิดวัดจนเกิดความเสียหาย หากตรวจสอบพบว่ามีข้าวของของวัดเสียหาย ต้องดำเนินคดีกับกลุ่มคนดังกล่าว นอกจากนั้นยังต้องจัดการพระนอกสังกัดที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาอยู่ในวัดอย่างไม่ถูกต้อง ขณะนี้อยู่ระหว่างการวางแผนประเมินสถานการณ์กันอยู่ เพราะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร และฝ่ายปกครองเข้าไปด้วย เนื่องจากคาดว่าน่าจะมีฝ่ายที่เห็นต่างอาจเข้าไปขัดขวาง ผู้ว่าพิจิตรกล่าวต่อว่า ในส่วนที่สว.กิตติศักดิ์ รัตนวราหะ ถามผมว่ายุ่งเกี่ยวอะไรกับวัดบางคลาน อยากชี้แจงว่าผมซึ่งเป็นผู้ว่าพิจิตรและนายอำเภอโพทะเลมีหน้าที่ดูแล เพราะมีหน้าที่รักษาความสงบความเรียบร้อยของประชาชน ดังนั้นหากไม่เข้าไปแก้ปัญหาก็จะถูกหาว่าละเว้น ดังนั้นอยากให้สว.กิตติศักดิ์เข้าใจในบทบาทหน้าที่ผู้ว่าด้วย ด้านชาวบ้านบอกว่าเราชาววัดบางคลานและชาวพิจิตรผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากชายชุดดำวันนี้มาให้กำลังใจผู้ว่าที่ท่านถูกสว.กิตติศักดิ์กล่าวหาว่ายุ่งเกี่ยวอะไรกับวัดท่านเป็นพ่อเมืองพิจิตรมีหน้าที่มีอำนาจตัดสินใจไม่ว่าจะทำอย่างไรปัจจุบันวัดมีสภาพทรุดโทรมเจ้าวาดและคณะกรรมการวัดไม่สามารถเข้าไปทำงานได้เนื่องจากมีชาวบ้านอีกกลุ่มเฝ้ารวมตัวอยู่ในวัดการท่องเที่ยวก็เงียบเหงาไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้องค์หลวงพ่อเงินสว.กิตติศักดิ์ทำผิดกฎหมายก็ต้องได้รับโทษแต่ถ้าท่านไม่ได้ทำผิดกฎหมายท่านก็มีโอกาสที่จะมาต่อสู้คดีเราใช้กฎหมายเป็นใหญ่เราไม่ได้ใช้กฎหมู่เหมือนท่านวันนี้ชาวบ้านมาจากทุกอำเภอโดยไม่ได้นัดหมายมาเป็นกำลังใจให้ผู้ว่าต่อสู้กับพวกที่คิดไม่ดี